สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม RAKGUIDE เกมที่ไม่มีภาคต่อ หรือผู้พัฒนาไม่อยากจะทำต่อแล้วในหัวเพื่อนๆ มันคือเกมแบบไหนกันครับ หลายคนอาจจะตอบได้เลยว่าเกมห่วย เกมที่เนื้อเรื่องแย่ ยอดขายตก หรือถ้า Expert ขึ้นไปหน่อยก็จะบอกว่าเกมนั้นน่ะมัน optimize มาไม่ดี แต่น่าน่าติดตังครับ เกมดีก็สามารถไม่มีภาคต่อได้เช่นกัน อย่างเช่น Bully แอล เอ. Noire หรือแม้แต่เกมที่ผมจะเอามาพูดในคลิปนี้อย่าง Sleeping Dogs ว่าทำไมเกมที่มีทั้งเนื้อเรื่องดี เกมเพลย์สนุก แถมอะไรต่างๆนานาในเกมก็ดูจะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ แต่ก็ดันไม่มีภาคต่อออกมาซะงั้น ขอเชิญพบกับอะไรคือ Sleeping Dogs และทำไมมันถึงไม่มีภาคต่อ ฉบับ RAKGUIDE Sleeping Dogs เป็นเกมที่มีอายุปาเข้าไป สิบสาม ปีแล้วครับ นับตั้งแต่วันวางจำหน่าย คู่คี่สูสีมากับเกม Open World แบบเดียวกันในยุคนั้นอย่าง จี ที เอ วี แต่จุดเริ่มต้นของเกมนี้ต้องย้อนกลับไปหน่อยครับ ตอนปี สองพันเจ็ด ในตอนนั้น Activision สตูดิโอที่สร้าง Call of Duty นั่นแหละครับ เผื่อใครยังไม่รู้ ได้ติดต่อไปยัง United Front Game สตูดิโอเล็กๆที่เพิ่งก่อตั้ง แล้วก็มีพนักงานเพียงแค่ สิบ คน โดยมีเป้าหมายให้พัฒนาเกม Open World ซึ่งในตอนนั้น United Front ก็ตกลงยอมรับเงินทุนมาและเริ่มพัฒนาเกมที่มีชื่อว่า Black Lotus ในปี สองพันแปด แต่หลังจากพัฒนาไปได้แค่หนึ่งปี Activision ก็อยากให้เกมนี้เป็นเกมในซีรีส์เดียวกันกับ True Crime โดย True Crime นั้นสำหรับใครที่เกิดไม่ทันหรือไม่รู้นะครับ True Crime เป็นเกม Open World คล้ายๆกับ จี ที เอ นั่นแหละครับ แต่จะเด่นตรงที่คราวนี้เราจะได้รับบทเป็นตำรวจแทน กลับมาเรื่อง Sleeping Dogs ทาง Activision ในยุคนั้นก็เลยเห็นว่า Black Lotus น่าจะฟื้นฟูซีรีส์ True Crime ได้ Activision เลยเปลี่ยนชื่อจาก Black Lotus กลายเป็น True Crime ฮ่องกง แต่ไม่รู้ไปตกม้าตายอีท่าไหนครับ ในปี สองพันสิบเอ็ด Activision กลับออกมาประกาศยกเลิกซีรีส์ True Crime ฮ่องกง ด้วยเหตุผลที่ว่าตัวเกมมีปัญหาด้านคุณภาพ และการลงทุนเพิ่มไม่อาจจะทำให้เกมนั้นดีขึ้นได้ Square Enix เล็งเห็นตรงนี้เลยได้เข้ามาคว้าสิทธิ์และจัดการจำหน่ายเกมนี้ต่อ และเปลี่ยนชื่อให้กลายเป็น Sleeping Dogs
Or should I say, Officer Shen?
เหตุการณ์ต่างๆในโลกของ Sleeping Dogs เกิดขึ้นในฮ่องกงแบบโมเดิร์นครับ ที่แบ่งออกเป็น สี่ เขต โดยตั้งชื่อตามภูมิภาคต่างๆ โดยเราจะได้รับบทเป็นหวยเชน อดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจซานฟรานซิสโกที่ถูกย้ายมาทำงานกับกองกำลังตำรวจฮ่องกง และได้รับภารกิจให้เข้าไปแทรกซึมองค์กรอาชญากรรมซันออนยี โดยเราต้องแฝงตัวอย่างแนบเนียนไปพร้อมกับส่งรายงานตำรวจ พูดง่ายๆว่าเป็นสายลับนั่นแหละครับ และทำภารกิจของแก๊งอาชญากรรมไปพร้อมๆกัน สิ่งที่ทำให้ Sleeping Dogs มีจุดเด่นของตัวเองอย่างมากก็คือระบบการต่อสู้ที่โดดเด่นกว่าเกมอื่นๆครับ โดยเฉพาะการต่อสู้ระยะประชิดที่ถอดแบบมาจากศิลปะการต่อสู้จริงๆ โดย Mike Spuka Design Director ได้ออกมาเปิดเผยว่า การต่อสู้ของพวกเรานั้นมีการอ้างอิง และได้รับแรงบันดาลใจจากหนังไทยอย่างต้มยำกุ้งของจ้าพนม โดยใครที่เคยเล่นเกมนี้จะรู้เลยครับว่าระบบการต่อสู้เกมนี้มันชวนให้เด็กผู้ชายอย่างเราติดพันซะจนไม่อยากลุกจากโต๊ะคอมเลย โดยเฉพาะท่าล็อกที่เราจะล็อกศัตรูแล้วลากพาไปทุ่มใส่อะไรก็ได้แหมได้ทั้งวันนะผมบอกเลย
อย่างนี้ทั้งวันยังได้ รู้นะ รู้อยู่
Sleeping Dogs เป็นเกมแอคชั่น Open World ครับ ซึ่งพอเราเล่นไปถึงจุดจุดหนึ่งก็จะมีทั้งภารกิจหลัก ภารกิจรอง ภารกิจช่วยเหลือผู้คนให้เราแยกย้ายกันไปทำ แต่อันที่เตะตาผมมากๆก็คือศาลเจ้าครับ ที่พอเราไปไหว้ทีไร พลังชีวิตของเราก็จะเพิ่มมากขึ้น จะว่าไปไอ้เกมนี้มันก็เก่าใช้ได้เลยนะครับ ไหว้ศาลและเลือดเพิ่ม และอันที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวก็คือการเก็บรูปปั้น สิบสอง นักษัตรครับ กลับมาเพื่อเรียนวิชายุทธ โดยเมื่อเราเก็บรูปปั้นนั้นมาแล้ว ก็จะได้รับการฝึกในโรงฝึก เพื่อทำให้เราได้รู้ว่าท่าโจมตีนั้นหรือคอมโบนั้นต้องกดยังไง อารมณ์เหมือนเรียนการต่อสู้จริงๆเลยครับ แต่ง่ายกว่ามาก และพอเกมนี้ไปอยู่ภายใต้การดูแลของ Square Enix เราเลยได้เห็นชุด crossover และชุดเก่าๆพอสมควรครับ อย่างเช่นชุดพี่โล้นหัวบาร์โค้ด Hitman Agent สี่สิบเจ็ด ถึงแม้ gameplay โดยรวมอาจจะง่ายไปหน่อย ระบบการต่อสู้ก็ไม่ได้ยากอะไร บางอันก็แค่คอมโบ ตีธรรมดาสองครั้ง และครั้งที่สามก็กดค้าง มันก็จะออกมาเป็นท่าให้เราเลยครับง่ายๆ แต่ก็เพราะความสนุกในการเตะต่อย แถมช่วงกลางเกมก็จะเริ่มมีปืนให้ใช้ ส่วนใครที่เล่นมาตรงนี้แล้วเบื่อหมัดมวย เราก็สามารถใช้ท่า Bullet Time slow เวลาและยิงปืนใส่ศัตรูได้ ไอ้นี่มันก๊อป Max Payne มาเลยไม่ใช่เหรอวะ แต่อันที่ไม่รู้ว่าจะทำมาเอาฮาหรืออะไรก็คือลุงๆป้าๆที่ขายก๋วยเตี๋ยวกันครับ ถ้าเป็นเกมอื่นอาจจะมุดโต๊ะหรือเข้าครัว แต่อันนี้คือควักเลย ควักออกมาจากกระเป๋าโดเรมอนและยื่นให้กับเราเลย ให้ตายสิความสมจริงนี่มันอะไรกัน และก็ไม่ต้องกลัวตำรวจจับเพราะไม่ใส่หมวกกันน็อกครับ เพราะพี่เหวยเชนสามารถควักหมวกกันน็อกออกมาจากกระเป๋ากางเกงได้เลย อุบะเทคโนโลยีใหม่ และสุดท้ายกับภารกิจรอง side quest ครับ บางอันก็บู๊สนุก บางอันก็ฮาหลุดโลกไปเลย อย่างเช่นเจอผู้หญิงรถเสียข้างทาง พอเราลงไปดูกลับโดนผู้ชายทุบหลัง แล้วก็ชิงเอาเงินเราไปเลย ลำบากเราต้องไล่ตามไปกระทืบมันอีก ถือว่าเป็น side quest ที่พาเราผ่อนคลายได้พอสมควรเลยครับ อย่างที่ทราบกันดี Sleeping Dogs นั้นไร้เงาภาคต่อมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ถ้าเราลองย้อนกลับไปตอนนั้น ด้วยความสำเร็จทางด้านรายได้ ทาง United Front Game ก็ต้องการจะเข็นภาคต่อออกมาครับ โดยในเรื่องนั้นจะยังอยู่กับพี่ไวเชนเช่นเดิม แต่ที่เพิ่มเติมมาก็คือเฮนรี่ฟางที่เป็นคู่หูของเรา และเราก็สามารถเปลี่ยนสลับตัวละครเล่นได้เหมือน จี ที เอ เลยครับ แต่เราจะเลือกเล่นได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น นั่นเท่ากับว่าเราต้องเล่นเกมนี้สองรอบเพื่อจะได้เข้าใจเนื้อเรื่องในมุมมองของตัวละครนั้นๆ อารมณ์เหมือน Resident Evil สอง นะครับ ต้นฉบับที่ตัวละครนั้นจะแยกย้ายออกจากกันไปเจอเรื่องราวของตัวเอง แต่เรื่องราวนั้นก็ยังร้อยเรียงอยู่ในเส้นเรื่องหลัก ที่จะนำพาเรื่องราวของสองตัวเอกมาพบกันในตอนจบ ฟังแค่นี้ก็ดูน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ แต่มันยังไม่หมด โดยเราสามารถเรียกตำรวจให้มาลาดตระเวนได้ด้วย คือถ้าเราเกิดอยากให้ตำรวจออกมาคอยตรวจตาย่านกลางเมือง รถตำรวจหรือเฮลิคอปเตอร์ก็จะวิ่งว่อนในย่านนั้นเลยครับ ซึ่งมันส่งผลต่อฟีเจอร์ต่อมาก็คือย่านอาชญากรรม ถ้าเราปล่อยปละละเลยไม่ดูแลย่านนั้นปล่อยให้โจรครองเมือง ย่านนั้นก็จะไม่ค่อยมีคนอยู่ และมันก็จะเต็มไปด้วยโจรบนท้องถนนที่รอปล้นคุณ เช่นเดียวกันครับ ถ้าหากเราดูแลย่านนั้นดีๆ คนก็จะมาอยู่เยอะขึ้น การปล้นจี้ก็มีน้อยลง เรียกได้ว่าเป็นเมืองปลอดอาชญากรรมเลยก็ได้ แต่ทั้งหมดที่ว่ามานี้มันก็อยู่ได้แค่ในหน้ากระดาษเท่านั้นครับ เพราะตามรายงานแล้ว เกมนี้ไม่เคยเข้าสู่การพัฒนาอย่างเต็มรูปแบบสักที อ้าว แล้วทำไมมันเป็นแบบนั้น เกมก็ดี ยอดขายก็เยี่ยม แล้วทำไมพี่ Square Enix ดันมาพับซะดื้อๆเลย คือมันเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าย้อนกลับไปดูกราฟรายได้ของ Square Enix ในปี สองพันสิบสาม มันถือเป็นขาลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ จากรายได้ที่ลดลงจากปีก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญ บวกกับเกม จี ที เอ ที่เปิดมาปีนั้นก็ครองเมืองเลย หันไปทางไหนก็มีแต่คนเล่น การจะเข็น Sleeping Dogs ที่ยังเป็นแฟรนไชส์ใหม่เลยนับเป็นความเสี่ยงที่สูงมากเลยทีเดียวครับ และอย่างที่ชาวเกมเมอร์หลายคนรู้ครับ ซีรีส์เกมที่เป็นบ่อทองของ Square Enix มันคือ Tomb Raider Hitman แล้วก็ Final Fantasy เพราะฉะนั้นพี่แกเลยคิดว่าโยกเงินไปลงทุนใน สาม เกมนี้น่าจะได้ตังค์มากกว่า ซึ่งก็ไม่รู้คิดถูกคิดผิดครับ รายได้ของ Square Enix เพิ่มขึ้นในทุกๆปีจาก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านในปี สองพันสิบสาม จนไปพีคสุดถึง สามพัน ล้านในปี สองพันยี่สิบ แต่จะว่า Square Enix ใจร้ายก็ไม่ได้ครับ เพราะพี่แกก็ให้งบมาสร้าง Sleeping Dogs ภาคแยกอย่าง Trade War ที่เป็นเกมออนไลน์ Free to Play แต่ปัญหาก็อยู่ที่ว่าเกมมันเล็กกว่า Sleeping Dogs มากเลยครับ ถ้าจะเทียบก็คือ Free Fire กับ จี ที เอ ครับ ซึ่งก็ตามนั้นคือล้มเหลวไม่เป็นท่า แต่ United Front Game ก็ไม่ยอมแพ้ครับ เข็นเกม Smash and Grab ซึ่งเป็นเกมออนไลน์เหมือนกัน แต่ก็ต้องปิดไปเพราะไม่ค่อยมีคนเล่น และนั่นก็เป็นเกมสุดท้ายครับ ที่ United Front Game นั้นได้พัฒนาก่อนจะปิดตัวลง เราไม่อาจรู้ได้เลยว่า อนาคตเราจะได้เห็น Sleeping Dogs อีกหรือไม่ เพราะหากว่ากันตามตรง Square Enix ก็อาจจะมีสิทธิ์จับมันกลับมาทำใหม่หรือทำต่อก็ได้ แต่ Sleeping Dogs สำหรับผม มันยังเป็นเกมเทพครับ ที่ไม่ว่าจะหยิบมาเมื่อไหร่ก็สนุกเมื่อนั้น แต่ก็น่าเสียดายครับในอีกนัยหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้เห็นภาคต่อหรือการสานต่อเกมนี้อีกแล้ว
Hello, Mister Shen.
และถ้าใครชอบคลิปนี้และอยากจะให้ผมทำสรุปในเรื่องของ Sleeping Dogs ต่อ ก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะครับ และถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ และพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ RAKGUIDE ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ